เนื่องจากว่าปีนี้เราปิดหยุดวันหยุดยาวนะครับหยุดจนถึงวันที่
ค่ะ
18 โน่นผมก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะขึ้นมาเหนือ
ค่ะ
แล้วก็มาเที่ยวสงกรานต์ที่จังหวัดเชียงรายกันเยอะมากนะครับชุมชนสันโค้งน้อยก็ต้องบอกว่าเป็นชุมชนหนึ่งที่มีความเข้มแข็งแล้วก็จัดกิจกรรมเกี่ยวกับประเพณีสงกรานต์นะครับใช้ชื่อว่าสันโค้งถนนคนเล่นน้ำอย่างเงี้ยซึ่งทุกวันอาทิตย์ก็เป็นถนนคนม่วนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ชุมชนเนี่ยเขาจะมีการเปิดกิจกรรมให้กับคนเนี่ยมาสาดน้ำกันบนถนนเต็มที่เลยนะครับเป็นการสามความร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันของคนในชุมชนนะครับที่จะอนุรักษ์ในเรื่องกิจกรรมประเพณีของสงกรานต์ของเราซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถมาสัมผัสได้นะครับผมเองก็อยากเชิญชวนแล้วก็รณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้เข้ามาเที่ยวในงานสงกรานต์สันโค้งน้อยถนนคนเล่นน้ำ
ค่ะ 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 สิ่งที่ขอกับสิ่งที่ขอห้าม
<laughs> ก็อยากในฐานะที่ทำงาน
กติกานิดนึงค่ะ
ในส่วนนี้นะฮะในส่วนสนับสนุนการท่องเที่ยวก็อยากให้ทุกคนช่วยนะครับแต่งกายในเรื่องของชุดพื้นเมืองนะครับสาดน้ำก็ด้วยความสุภาพนะครับเมาก็อย่าขับนะครับแล้วก็อย่าใช้แป้ง
ค่ะ
ทำประเพณีสงกรานต์ที่ไม่ถูกต้องซึ่งทางเหนือเขาก็ไม่ได้ใช้นะครับแล้วก็ไปในส่วนของเรื่องรดน้ำดำหัวให้มากซึ่งงานปีนี้ที่ถนนเนี่ยเขาก็จะมีขบวนแห่ในวันที่
ค่ะ ค่ะ
13นะครับวันที่13ก็จะมีขบวนแห่ช่วงบ่ายที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับที่ชุมชนจะเอาพระที่ศักดิ์สิทธิ์ของวัดสันโค้งน้อยนะฮะให้ทุกคนได้มาส่งน้ำพระนะครับแล้วก็มีขบวนรณรงค์ของชุมชนนะครับเรื่องแต่งกายไทยเขิน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีขบวนแห่รณรงค์เรื่องเกี่ยวกับสงกรานต์นะครับในพื้นที่สองข้างทางก็จะเห็นว่ามีกิจกรรมการเล่นน้ำของประชาชนคนสันโค้งนะครับแม้กระทั่งที่ร้านสบันงาของผมเองนะครับปีนี้เราก็จะเปลี่ยนแนวว่าเป็นแนวในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมก็จะเอากิจกรรมทางด้านประเพณีฟ้อนลำลำสวยๆเนี่ยนะครับลงมาแสดงให้กับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ประชาชนที่ขับรถผ่านไปมาด้วยครับ
ค่ะพี่กิติคะทุกครั้งประเมินสงกรานต์ถนนนี้
ครับ
วงเงินสะพัดสักเท่าไหร่เราเก็บไว้ไหมคะ
ไม่มีตัวเลขแต่ผมเชื่อมั่นว่าเกือบ10
ไม่ตัวเลข
ล้านบาท
ค่ะ
นะครับที่เฉพาะตอนสงกรานต์ที่เงินจะสะพัดบนถนนสันโค้งน้อยเนี่ยนะครับ 3 วัน
ไม่กี่วันนั้นนะ ค่ะ ค่ะ
5 วันเนี่ยยังไงก็ถึงครับแม่ค้าแม่ขายขายกันหมดเลยนะครับขายกันดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ส่งผลให้กับ
ค่ะ
แม่ค้าที่อื่นนะครับตลาดที่อื่นก็ขายของได้ดีไปด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะท้ายที่สุดก็คงจะให้พวกเราเนี่ยมาช่วยกันช่วยอะไรได้ในส่วนที่ง่ายๆที่ชาวบ้านเขาจะทำกัน
ผมก็อยากให้พวกเรานะครับคนเชียงรายด้วยกันนะครับ ในโอกาสสงกรานต์นี้เราอยากใช้โอกาสนี้นะครับเชิญชวนให้คนเชียงรายด้วยกันกลับมาเห็นกิจกรรมประเพณีของบะเก่านะครับประเพณีของคนบ้านเราที่มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบล้านนาแบบคนเมืองนะครับเราไม่ต้องทำอะไรมากครับกลับมารำลึกว่าความสำคัญของสงกรานต์คืออะไรเป็นเรื่องของกิจกรรมประเพณีกลับมาญาติพี่น้องกลับมาหากันนะครับไปรดน้ำดำหัวทำกิจกรรมเกี่ยวกับวัดวาอารามนะครับถึงแม้เราจะมีกิจกรรม สนุกสนานในเรื่องของการสาดน้ำเล่นสงกรานต์ผมก็อยากให้พวกเราทำให้มันอยู่กรอบของประเพณีเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างต้นแบบให้กับคนโดยทั่วไปนะครับแล้วก็เรียกร้องให้พี่น้องประชาชนครับมาออกมาเล่นน้ำกันเยอะๆเลยครับนะครับถือว่าเป็น ช่วงที่พวกเรามีความสุขนะครับจะได้ผ่อนคลายความเครียดมั่งนะครับแต่ก็ขอให้อยู่ในกรอบของบ้านของเมืองของกฎหมายนะครับอยู่ใน ขอให้เล่นกันด้วยอย่างมีสตินะครับก็ทำยังไงให้ทุกคนได้มีความสุขแล้วก็ต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยมิตรไมตรีนะครับผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะเป็นจุดเล็กๆแล้วก็สามารถประชาสัมพันธ์ให้คนเขารู้จักเชียงรายในมิติของว่าคนเชียงรายเป็นคนที่น่ารักคนเชียงรายที่เป็นคนที่มีเสน่ห์คนเชียงรายเนี่ย เมืองเชียงรายเนี่ยมาอยู่แล้วมีความสุขนะครับสุขในเรื่องของทั้งจิตใจสุขในเรื่องของการที่ได้มาอาศัยสุขในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่แข็ง